สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาชำแหละเกี่ยวกับ Steel Back ซันจินะครับ ในตอนที่ 1028 นะครับ เราจะมาพูดถึงความเก่งของซันจินะครับในตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับมีสปอยคร่าวๆออกมานะครับว่าซันจิได้รับ พลังพิเศษใหม่ อย่าเรียกว่าพลังพิเศษใหม่เลยก็คือ พลังที่อยู่ในตัวซันจินะครับผมแต่นะครับพลังนั้น เพิ่งตื่นมาในตอนนี้นะครับผมนั่นก็คือพลังวิทยาศาสตร์ความเป็นยอดมนุษย์นะครับของครอบครัววินสโมกซันจิซึ่งอนุมานได้ว่านะครับซันจิจะมีพลังคล้ายๆกับพี่น้องของซันจิและเราจะมาพูดถึงความแกร่งของซันจินะครับว่าซันจิเนี่ยแกร่งเท่ากับ พี่น้องของเขาหรือเปล่าอันนี้ก็พูดตามตรงนะเอาตรรกะของผมเองเลยนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะ แกร่งที่สุดในพี่น้องเลยนะครับผมดูจากตอนนะครับที่ ซันจิต่อสู้กับพี่น้องของเขานะครับ ตอนนั้นซันจิยังไม่ได้ใส่ชุดเลยนะครับแล้วก็คิดว่ายังไม่ได้โชว์พลังที่แท้จริงของตัวเองออกมาสามารถต่อสู้กับพี่น้องได้สูสีซึ่งนั่นก็สามารถมองได้ว่าตอนนี้เนี่ยซันจิมีทั้งพลังแล้วก็มีทั้งเลสูนนะครับ โหดกว่าแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับอันที่2บทบาทในกลุ่มหมวกฟางนะครับ ผมคิดว่ามือหนึ่งลูฟี่ มือสองเป็นโซโล มือสามยังมีคนถกเถียงกันนะครับว่า เป็นจินเบ หรือยามาโตะ ส่วนซันจิรู้สึกว่า ช่วงนี้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรล่ะคือแบบ drop ไปมากเลยนะครับผม รู้สึกว่าจะถูกมองข้ามมือ3ลงไป เป็นมือ5ด้วยซ้ำนะครับรู้สึกว่าจะถูกมองข้ามความเก่งกาจนะ มองรู้สึกว่าจะ อ่อนกว่ายามาโตะด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าในตอนล่าสุดนะครับซันจิได้พลังนี้ขึ้นมาผมคิดว่า อันดับของซันจิน่าจะอยู่ที่อันดับ3เหมือนเดิมนะครับผม ชนะจินเบด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็พลังเนี่ยคือแบบคิดว่าซูสีกับโซโลนะ ในตอนนี้เนี่ยโซโลก็โหดขึ้นก็จริงแต่ซันจิก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับผม ผมก็เลยฟันธงได้เลยนะครับว่าในตอนนี้เนี่ย ซันจิอยู่อันดับที่3ของกลุ่มหมวกฟางเช่นเคยนะครับ นะครับอัปเดตวันพีซตอนที่ 1028 นะครับผม ก็จะมีเรื่องละเอียดยิบย่อยในเนื้อเรื่อง เกี่ยวกับซันจิประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครมีข้อติชมอะไรนะครับก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับวันนี้ พอแค่นี้แล้วก็เจอกันใหม่ See you again ครับผม บ๊ายบาย STB yeah.